สวัสดีครับ มาพบกับผม T-Rex นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตการสมัครเกม Battlefield Play for Free นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Chrome Firefox IE นะครับ ตามที่เราต้องการถนัดหนึ่งตัว เปิดขึ้นมาเลยหนึ่งอัน แล้วก็พิมพ์คำว่า Battlefield นะครับ Play for Free กด Enter แล้วเราจะเจอหน้าต่างขึ้นมา กดเข้าไปในลิงก์ครับ เมื่อเรากดเข้าไปในเว็บไซต์ของ Battlefield แล้วเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดปุ่มนี้ครับ แล้วเราจะได้หน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา วิธีการสมัครในส่วนอีเมลเนี้ยเราไม่ต้องใช้อีเมลจริงก็ได้นะครับ เราใช้อีเมลหลอกๆขึ้นมา ในที่นี้ผมจะใช้อะไร พิมพ์เช่นมาดูมาดู มามามาดู @hotmail.com นะครับ แล้วก็ next ไป พอเรากด next มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าต่างนี้ ในส่วนของช่องนี้นะครับ choose a password เขาบอกให้เราใส่ password ของ ID ของ account ของเรา ตรงนี้เราจะต้องใส่อีเมลใส่เท่าทีครับ ใส่ password ตั้งแต่ 8 ตัวถึง 16 ตัว และใน password นี้จะต้องมี ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ผมย้ำตัวภาษาอังกฤษตัวเล็กอย่างน้อย 1 ตัว และตัวใหญ่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ในการพิมพ์เข้าไป โอเค ในครั้งนี้ ผมจะลอง สุ่มรหัส แบบเราจำง่ายๆแล้วกันเนาะ เช่น 1 2 3 4โทษทีครับเอา1 5 ตัวแล้วกัน 1 2 3 4 5 Z 2 ตัว Z ใหญ่ 2 ตัวเนาะ Z Z แล้วก็เลข 4 3 ตัว 1 2 3 แล้วก็ X เล็ก 2 ตัว โอเค 1 2 3 4 5 Z ใหญ่ Z ใหญ่ 1 2 3 X เล็ก X เล็ก วันที่แล้วก็ใส่ เลือกอะไรก็ได้ไม่ต้องใส่ของจริงนะครับ ผมก็เลือกวันที่ 1 วันที่ 1 เดือน 1 ปี ไหนดี อะไรก็ได้อ่ะปี 65 แล้วกัน ประเทศไทยแลนด์นะครับ ผมกด ทั้งสองตัวไป กดปุ่มครับ แล้วก็รอ โอเค พอเรากดเสร็จปุ๊บ เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาคือ Clear the Soldier นะครับ ก็คือแต่งทหารเขาจะมีทั้งหมด4คลาสก็คือ 1 Assault นะครับ หน่วยปืนกล ไม่ใช่ปืนกลสิ ทหารราบถ้าว่าง่ายๆเราก็คือทหารราบ ไม่ใช่ทหารราบซกเล็กนะ ทหารราบเฉยทหารราบไม่ใช่ทหารราบ อาวุธหลักๆที่จะมีนะครับ ในส่วนของคลาสนี้ก็คือ จะมีกระสุนเติมได้ตลอดเวลา มีกระสุนเป็นของตัวเอง มี C4 เอาไว้ระเบิดรถถัง นะครับ แล้วก็ ระเบิดควัน ตัวนี้ ถ้าทุกคนชอบที่จะมัน ตัวนี้ผมก็แนะนำ ส่วนคลาสที่ 2 คือ medic ก็คือแพทย์นะครับ แพทย์สนามนั่นเอง จะมีปืนกลหนักติดตัวไปด้วย แล้วก็มี ถ้าให้เรียกว่า บ้านเราเรียกว่ากล่องพยาบาล กล่องเติมเลือดนั่นเองเนาะ ส่วนนี้ก็คือที่ปั๊มหัวใจ คล้ายๆว่าเพื่อนตายเราชุบเพื่อนให้ได้ เพื่อนเกิดขึ้นมาได้ ส่วนตัวนี้ก็จะมี ตัว flare เขาเรียกว่าผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ แต่ความเข้าใจที่ผมรู้ มันอาจจะเป็นตัว เขาเรียก จุดเกิด ให้เพื่อน เช่นเราตาย เราจะเกิดในตรงที่เราหักนี้ไว้ เพื่อนก็จะมาเกิดตรงส่วนนี้ นะครับ 3 Class Engineer ตัวนี้เป็นปืนหนัก ถ้าจะให้แนะนำผู้เริ่มต้นตัวนี้ก็เหมาะมาก ตัวนี้จะมีปืนเล็ก นะครับ พกง่ายสะดวก ซูมเร็ว ยิงเร็ว แล้วก็มีปืนหนัก RPG เอาไว้ยิงรถถัง แล้วก็มี Repair Tool คืออุปกรณ์ซ่อมรถ แล้วก็มีไม้กับดักระเบิดนะครับ รถวิ่งมาเหยียบกระจุยกระจายไส้แตกไม่เหลือซาก คลาสสุดท้ายคลาส Recon คือคล้ายๆก็ที่เขาเรียกกันว่า sniper นั่นเอง จะมี claymore นะกับดักระเบิดเอาไว้วิ่งระวางไว้ตามจุดต่างๆ motion sensor เอาไว้ตรวจจับ คู่ต่อสู้ เป็นวงกว้างๆตรวจจับวิ่งรัศมีจะมี เซนเซอร์ตรวจจับเล็กๆในจอ เล็กๆของเรา แล้วก็ mortar strike ก็คือ จะสร้างเป็นลูกระเบิดจากท้องฟ้าลอยลงมาเป็นกลุ่มสายฝนนะครับ โอเค เมื่อได้คลาสต้องการแล้ว เช่นสมมติครั้งนี้คุณเลือก Engineer นะครับพอคลิกเข้าไป ปรับแต่งอะไรได้บ้าง ทรงผม เรามาดูกันว่าทรงผมมีทรงผมอะไรบ้าง จะเป็นหลวงพี่เท่งก็มี skinhead เบอร์1 Skinhead เบอร์2ก็ว่ากันไป เลือกสีผมได้ตามความชอบมีประมาณ5สีให้เลือกตามความชอบเลย สีผิว 1 2 3 4 5 6 7 8 ตามความชอบเลย เลือกไปได้ ตรงนี้ผมจะแต่งให้ดูเลยแล้วกันเนาะเลือก ทรงผม นี่เดี๋ยวพี่เท่งเลยอะ สีผมไม่ต้องเลือกเพราะเราลงพี่เท่งไปแล้วเอาสีผิว สีผิวต้องการไหน สีผิวเอาของ ไอ้นี่หน้ากวนตีนนี่ หน้าแบบตีตีอ่ะนี่ก็ได้ แล้วมาดูหนวดเขา หนวดเขาเรารู้ว่าต้องการแบบไหนที่จะใส่ลงไป แบบหน้าเกลี้ยงเลยเป็นหน้าละอ่อน ไอ้หน้าหมีไอ้ หน้าอะไรเนี่ย
ว่า
นี่หน้าตลกหนวด
ใช่ใช่
เสมอหู อ่ะสมมติผมเลือกหน้าตานี้แล้วกัน
ฝากไว้กับแม่บ้านเลยมีคนรับฝากอยู่แล้ว
โอเค ชื่อเนมนะครับเราก็มาตั้งชื่อ ให้กับทหารตัวทหารของเรา เราก็มาดูว่าเราต้องการชื่ออะไร
ไป ถามหาแม่บ้านก็ได้นะว่ารู้จักคนชื่อนี้หรือเปล่านะแล้วก็ฝากปืนไว้ให้เขา
ในที่นี้ผมก็จะสมมติว่าเป็น ตั้งถ้าเกิดชอบเท่ๆก็ตั้งเท่ๆไปแล้วกันถ้าไม่อยากเท่ก็ตั้ง ตามความชอบของเราอะไรก็ได้ ในนี้ผมยกตัวอย่างเช่น อะไรดี tattoo tattoo เนาะ โอเคพอได้เสร็จปุ๊บผมก็ create ไป จากนั้น มันไม่ให้ผมผ่าน เอาชื่ออะไรดีไม่ให้ผ่านตั้งจนผ่านแล้วกัน Big Boy Big Boy สิ จะผ่านไหม Big Boy ก็ไม่ให้ผ่านBig Boy ทำไม มี อะไรปะBig Boy มีอะไรปะดูสิจะให้เราผ่านไหม ไม่ผ่าน เอาตัวเลขเสร็จด้วยเลยสิBig Boy มีอะไรปะ9ไม่ให้ผ่าน โอ้ตั้งชื่อยากมากเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่า password อีกแล้วเนี่ย มา เล่น มาเล่น ทำไม มาเล่นทำไมชื่อ ดูซิจะผ่านไหมโหลดนานเหลือเกิน โอเค จากที่เรารอมานานมาก ผ่านสักที โหลดนานเพราะอินเทอร์เน็ตผมนะครับ เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาโหลด แบบนี้ นี่คือกำลัง loading นะครับ หน้าตาจะค่อนข้างสวยใช้ได้เลย ผมชอบดี เดี๋ยวเราก็จะเกิดอะไรขึ้น ค่อนข้างจะโหลดนานสักหน่อยนะครับ ใช้เวลาพอสมควร โอเค เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จ เราจะได้หน้าต่างนี้มาและพร้อมเป็นทันที โอเค ถ้ายังไงแล้ว ผมจะแนะนำเมนูเบื้องต้นในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ